สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม ท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่าน เรื่องของหมอชีวกะโกมารภัจจ์ เชื่อว่าคนไทยน้อยคนนักที่ไม่รู้จักท่าน โดยเฉพาะผู้ที่สนใจการแพทย์แผนไทย หมอชีวกะโกมารภัจจ์ ได้รับการยกย่องว่าเป็นบรมครูแห่งการแพทย์แผนโบราณ เป็นบุคคลที่มีตัวตนจริงในประวัติศาสตร์สมัยพุทธกาล เรื่องราวชีวิตของท่าน มีกล่าวไว้ในพระไตรปิฎกและคัมภีร์อรรถกถาว่า เป็นบุตรนางสารวดี ชาวกรุงราชคฤห์ เป็นพระโอรสเลี้ยงของเจ้าชายอภัยราชกุมาร พระโอรสบางตำนานว่าเป็นหลานของพระเจ้าพิมพิสาร ที่ครองกรุงราชคฤห์แห่งแคว้นมคธ เมื่อชีวกะเติบโตขึ้น ได้ถูกพวกเด็กๆในวังล้อเลียนว่าเจ้าลูกไม่มีพ่อ ด้วยความมานะจึงหนีตามพ่อค้าที่ไปค้าขายยังเมืองตักกศิลา เพื่อไปเรียนศิลปวิทยาที่นั่น เพื่อเอาชนะคำดูหมิ่นเหยียดหยาม วิชาที่เลือกเรียนคือวิชาแพทย์ แต่เนื่องจากไม่มีค่าเล่าเรียนจึงอาสารับใช้พระอาจารย์ เมื่อเรียนอยู่ถึง7 ปี คิดถึงบ้านเกิดเมืองนอน จึงถามอาจารย์ว่า เมื่อไรเขาจะเรียนจบ อาจารย์จึงให้เขาถือเสียมเที่ยวไปรอบเมืองตักกศิลา ระยะทาง1 โยชน์ ตรวจดูสิ่งใดไม่ใช่ตัวยา จงขุดสิ่งนั้นมาให้อาจารย์ดู ปรากฏว่าเขากลับมามือเปล่า เพราะต้นไม้ทุกต้นใช้ทำยาได้หมด อาจารย์จึงบอกว่า เธอศึกษาสำเร็จแล้ว เท่านี้ก็พอที่เธอจะครองชีพได้ ตามปกติจะต้องใช้เวลาศึกษาถึง 14 ปี บางตำนานว่า 16 ปี จึงจะสำเร็จ แต่ท่านชีวกะโกมารภัจจ์ศึกษาอยู่เพียง 7 ปีก็สำเร็จการศึกษา พอเรียนจบแล้ว แพทย์หนุ่มชีวกะโกมารภัจจ์ได้เดินทางมุ่งไปพระนครราชคฤห์ที่เคยอยู่อาศัยมาแต่เกิด แต่เดินทางไปได้แค่เมืองสาเกต เสบียงที่ อาจารย์ให้ติดตัวมาเพียงเล็กน้อยก็หมดลง จึงเกิดความวิตกกังวลเรื่องเสบียงอาหาร ถ้าไม่มีเสบียงจะเดินต่อไปได้ อย่างไร และจะมีชีวิตอยู่ได้อย่างไร จึงคิดหาเสบียงเลี้ยงชีวิต จากวิชาความรู้การแพทย์ที่อาจารย์ให้มา ด้วยการไปถามชาวเมืองว่า ใครเจ็บไข้ได้ป่วยบ้างฉันจะรักษา คนทั้งหลายพากันบอกว่า พัญญาเศรษฐีปวดศีรษะอยู่7 ปี เชิญไปรักษาพัญญาเศรษฐีเถิด แพทย์หนุ่มชีวกะกุมารภัจจ์เดินทางไปบ้านเศรษฐี แต่พัญญาเศรษฐีไม่เชื่อจะรักษาได้ หมอที่เคยมารักษาแก่ๆเป็นอาจารย์แพทย์ด้วยซ้ำก็ยังรักษาไม่หาย มีแต่หลอกเอาเงินไปคนแล้วคนเล่า ชีวกะจึงว่า ขอคุณนายอย่าเพิ่งให้อะไร ต่อเมื่อหายโรคแล้วคุณนายประสงค์จะให้สิ่งใดจึงค่อยให้สิ่งนั้นเถิด พัญญาเศรษฐีจึงยอมให้รักษา คราวนั้นชีวกะโกมารภัจจ์ได้กำจัดโรคปวดศีรษะของพัญญาเศรษฐีซึ่งเป็นมา7 ปีให้หาย โดยวิธีนัดยาคราวเดียวเท่านั้น ครั้นพัญญาเศรษฐีหายโรคแล้ว พัญญาเศรษฐีและลูกหลานญาติมิตรต่างดีใจกันใหญ่ พากันให้รางวัลชีวกะมากมาย ทั้งเงินทาสทาสีและรถม้า เมื่อได้เงินทองสิ่งของและทาสแล้ว ชีวกะจึงมุ่งไปพระนครราชคฤห์ ไปเข้าเฝ้าเจ้าชายอภัยราชกุมาร พร้อมมอบเงินทาสทาสีกับรถม้าให้เจ้าชายอภัย ถือว่าเป็นค่าเลี้ยงดูเขาจนเติบใหญ่ แต่เจ้าชายอภัยไม่รับ ยังให้เขาสร้างบ้านอยู่ในบริเวณวังที่นั้นด้วยกัน ต่อมา หมอชีวกะได้รักษาพระเจ้าพิมพิสารจนหายประชวรจากพระโรค พระเจ้าพิมพิสารจึงแต่งตั้งให้หมอชีวกะเป็นแพทย์หลวงประจำพระราชสำนัก ได้พระราชทานบำเหน็จจำนวนมาก พร้อมทั้งพระราชทานสวนมะม่วงให้เป็นสมบัติอีกด้วย ต่อมา หมอชีวกะ ได้ถวายสวนมะม่วงแห่งนี้ให้เป็นวัด ที่ประทับของพระพุทธเจ้า พร้อมด้วยพระสาวกทั้งหลาย และหมอชีวกะเองก็ถวายตัวเป็นแพทย์ประจำพระพุทธองค์อยู่หลายครั้ง เช่น ถวายการรักษาแด่พระพุทธเจ้า ในคราวที่พระชงหรือแข้ง ห่อพระโลหิต เนื่องจากเศษหินจากก้อนศิลาที่พระเทวทัตกลิ้งลงมาจากภูเขา เพื่อหมายปองพระชนชีพพระพุทธเจ้า แต่พระองค์ทรงรอดจากการมุ่งทำร้ายในครั้งนั้น เพียงแต่มีสะเก็ดหินกระเด็นใส่พระชงฆ์เท่านั้น พระพุทธเจ้าก็ให้หมอชีวกะช่วยผ่าตัดเอาเลือดคั่งออก ใช้ยาประคบแล้วใช้ผ้าพันแผลไว้ กับครั้งที่ หมอชีวกะได้ปรุงยาจากดอกบัวถวายแด่พระพุทธเจ้า แก้อาการอ่อนเพลีย และยังมีหลายครั้งที่หมอชีวกะได้รักษาอาการอาพาธของพระพุทธเจ้า สำหรับเรื่องอาการเจ็บป่วยนั้น พระพุทธเจ้าได้แสดงธรรมไว้เกี่ยวกับเรื่องเวรกรรมที่มีความเชื่อกันแพร่หลายว่า ความเจ็บป่วยนั้นเป็นผลจากกรรมไม่ดีในอดีตชาติ ใครล้มป่วยแสดงว่าเขากำลังรับกรรมที่เคยทำมานั้น แต่พระพุทธเจ้าได้แจกแจงให้กรรมมาเป็นลำดับสุดท้าย ด้วยไม่ด่วนสรุปว่าความเจ็บป่วยหรือทุกขเวทนานั้นเป็นเพราะกรรมเก่า ทั้งนี้เพราะมีเหตุปัจจัยต่างๆมากมายที่ทำให้เกิดความเจ็บป่วยหรือประสบทุกขภัย หลักการของพุทธศาสนาจะเห็นได้ว่าผลกรรมเป็นเพียงปัจจัยหนึ่งเท่านั้น ไม่ใช่สาเหตุเดียวที่ทำให้เจ็บป่วย พระพุทธองค์ทรงสอนให้มีจิตเมตตากรุณาต่อกัน เห็นใครเจ็บป่วย หรือเดือดร้อนช่วยได้ก็ควรช่วยเหลือเกื้อกูลกัน แม้พระองค์จะเห็นความเจ็บป่วยเป็นธรรมชาติ แต่พระองค์ก็ยังทรงยอมรับการรักษาอาการเจ็บป่วยจากหมอชีวกะ และยังยกย่องหมอชีวกะเป็นเอตทัคคะผู้เลิศกว่าอุบาสกทั้งปวงในทางเป็นที่รักของปวงชน และพระพุทธองค์ยังทรงวางพระวินัยให้พระสาวก ปฏิบัติตามเกี่ยวกับวัตถุต่างๆที่เป็นเภสัช ทรงเข้มงวดมากเกี่ยวกับการบริโภคของพระภิกษุ ที่เป็นสาวก วัตถุที่มีลักษณะเป็นอาหาร ภิกษุจะบริโภคได้เฉพาะในเวลารุ่งอรุณถึงเที่ยงวันเท่านั้น เรียกว่าเวลาในกาล นอกเวลานั้นถือเป็นเวลานอกกาลหรือเวลาวิกาล และเมื่อพระภิกษุอาพาธ ทรงให้ใช้สมุนไพรได้ เช่น รากไม้ใบไม้ผลไม้ที่เป็นเภสัชซึ่งมีอยู่มากมาย แต่ที่สืบทอดรู้จักกันดีมาจนถึงปัจจุบัน เช่น ขมิ้น พริก ขิง สะเดา กระเพรา แมงลักดีปลี สมอไทย สมอพิเภก มะขามป้อม โดยเฉพาะขมิ้น ขิง พริก สมุนไพรของดี ใช้มาจนถึงปัจจุบัน สะเดา นับว่าเป็นสมุนไพรชั้นดีมาก่อนสมัยพุทธกาลด้วยซ้ำ มีการบันทึกไว้ว่าต้นสะเดาหรือต้นนิมพะ เป็นต้นไม้ที่มีความเกี่ยวข้องกับศาสนาแทบทุกส่วนต้นสะเดาถือเป็นต้นไม้ที่มีอิทธิพลต่อชาวอินเดียเป็นอย่างมาก
ด้วยเหตุนี้
ทั้งในด้านความเชื่อทางศาสนาและการรักษาโรค รวมถึงประโยชน์ใช้สอย ขอย้อนกลับมากล่าวถึงหมอชีวกะกุมารภัจจ์กันต่อนะคะ ท่านได้รักษาโรคคนทั้งเมืองก็ว่าได้ จนไม่มีเวลาปฏิบัติธรรม แต่ในที่สุดท่านก็บรรลุโสดาบันได้ด้วยศรัทธาในพระพุทธเจ้า และหมอชีวกะเป็นแพทย์ประจำคณะสงฆ์ และเป็นผู้มีศรัทธาเอาใจใส่เกื้อกูลพระสงฆ์มาก จึงเป็นเหตุให้มีคนมาบวชเพื่ออาศัยวัดเป็นที่รักษาตัวจำนวนมาก บ้างก็บวชเพื่อมารักษาโรคติดต่อ ยังได้นำโรคมาติดต่อในเหล่าพระสงฆ์อีกด้วย เพราะช่วงนั้นแคว้นมคธเกิดโรคระบาด ผู้คนมากมายต่างล้มป่วย ชาวเมืองทุกคนต่างหวังพึ่งพาหมอชีวกะกุมารภัจจ์ แต่หมอเองก็มีคนป่วยที่ต้องดูแลรักษาอยู่ล้นมือ ด้วยความกลัวตาย ชาวบ้านที่เป็นชายจึงบวชเป็นพระภิกษุสงฆ์ ทั้งหมอชีวกะกุมารภัจจ์ยังรักษาพระสงฆ์ที่เจ็บไข้ได้ป่วยเป็นอย่างดี พอหมอชีวกะกุมารภัจจ์รักษา พวกเขาหายจากโรคร้าย บ้างก็ลาสิกขาทันที ไม่ได้บวชเพราะศรัทธาในพระธรรมคำสอนใดๆทั้งสิ้น จนหมอชีวกะต้องทูลเสนอพระพุทธเจ้าให้ทรงบัญญัติข้อห้ามมิให้รับบวชคนเจ็บป่วยด้วยโรคบางชนิด เช่น โรคเรื้อน โรคผิวหนัง โรคฝีดาษ โรคไข้ม่องคร่อ โรคไข้ม่องคร่อนี้เป็นชื่อโรคลม หลอดลมโป่งพองมีเสมหะแห้งในช่องหลอดลม ทำให้อาการไอเรื้อรัง ผู้ป่วยที่เป็นลมบ้าหมูอีกโรคหนึ่ง เพราะโรคบางโรคอาจแพร่ไปสู่ผู้อื่นได้ง่าย หรือบางโรคก็รักษาหายยาก พระพุทธองค์ก็ทรงรับและทรงวางบทบัญญัติห้าม รับบวชบุคคลดังกล่าว ถือว่ามีโทษเป็นอาบัติ ซึ่งการห้ามบวชคนป่วยโรคเรื้อรังแบบนี้มีมาตั้งแต่สมัยพุทธกาลนั่นเอง หมอชีวกะ ได้ใช้วิชาความรู้ที่เราเรียนมาบำเพ็ญประโยชน์แก่ชนหมู่มาก ช่วยเหลือผู้เจ็บไข้ไม่เลือกยากดีมีจน หมอชีวกะโกมารภัจจ์ เป็นบุคคลสำคัญระดับพุทธสาวกที่ได้รับยกย่องจากพระพุทธเจ้าว่า เป็นเลิศกว่าสาวกอุบาสกทั้งหลายที่ปวงชนรักใคร่ เป็นนักการแพทย์ผู้บุกเบิกวิธีการรักษาสมัยใหม่ ในยุคนั้น ทั้งมีบทบาทสำคัญในฐานะผู้ถวายคำแนะนำให้พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติพระวินัยและระเบียบปฏิบัติหลายข้อ อาจกล่าวได้ว่า ตราบชั่วชีวิตของหมอชีวกะโกมารภัจจ์ นอกเหนือจากการถวายอภิบาลอุปัฏฐากพระพุทธเจ้า และกิจในราชสำนักแล้ว ก็มีแต่บำเพ็ญคุณประโยชน์ ดูแลชีวิตของคนเจ็บไข้ทั่วไป ทั้งได้สร้างบรรทัดฐานวิธีการรักษา และส่วนประกอบตำรายาขึ้น เป็นแบบแผนไว้มากมาย นับได้ว่าท่านเป็นพระบิดาแห่งการแพทย์และเภสัชกรรมที่ยิ่งใหญ่ เทียบเท่าหรือยิ่งกว่าบุคคลสำคัญ ซึ่งชาวกรีกและโรมัน หรือวงการแพทย์ทั่วโลกนับถือ เช่น ฮิปโปเครติส บิดาแห่งการแพทย์และเภสัชกรรม ซึ่งมีอายุใกล้เคียงกัน จนได้รับยกย่องจากพระพุทธองค์ว่าเป็นเอตทัคคะ ในด้านเป็นที่รักของปวงชน คนเช่นนี้ชื่อว่าไม่เสียชาติเกิดโดยแท้ ชาวเมืองแคว้นมคธยกย่องหมอชีวกะโกมารภัจจ์ เป็นแพทย์ตัวอย่างและเป็นนักบุญ ทั้งได้รับยกย่องให้เป็นแพทย์ต้นแบบของแพทย์แผนโบราณในหลายประเทศแถบเอเชีย และในวงการแพทย์แผนโบราณนั้น ปัจจุบันถือว่า หมอชีวกะโกมารภัจจ์เป็นบรมครูแห่งการแพทย์แผนโบราณ เป็นพระอาจารย์แพทย์ใหญ่ชีวกะโกมารภัจจ์ ถึงอย่างไร ในชีวิตหนึ่งเดียวของท่านที่เป็นแพทย์รักษาคนไข้มานับครั้งไม่ถ้วน แต่มีครั้งเดียวที่ท่านเสียใจมากที่สุดในชีวิต ที่ไม่สามารถรักษาอาการประชวรของพระพุทธเจ้าตามเจตจำนงได้ เมื่อครั้งที่พระพุทธเจ้าได้ทรงกำหนดวันที่จะเสด็จดับขันธ ปรินิพพานไว้ ล่วงหน้า3 เดือน และเดินทางไปเสด็จดับขันธ์ปรินิพพานที่กรุงกุสินารา เมื่อใกล้จะครบกำหนดวันเพ็ญเดือน6ได้ทรงพระประชวรหมอชีวกะโกมารภัจจ์จึงปรุงยาขึ้นเพื่อถวาย โดยกำหนดว่ายานี้เพียงเม็ดเดียวก็จะสามารถรักษาโรคทั้งหลายที่เกิดแก่พระพุทธองค์ได้ แต่พระพุทธเจ้าไม่ทรงรับยานั้น และทรงดับขันธ์ปรินิพพานตามกำหนด หมอชีวกะโกมารภัจจ์เกิดความน้อยใจเสียใจเป็นอย่างมาก ถึงกับหลบไปจำศีลภาวนาอยู่ในถ้ำ และได้รจนาตำราวิชาแพทย์ไว้มากมาย อันเป็นคุณต่อชนรุ่นหลัง เป็นอันมาก คนไทยนับถือท่านชีวกะโกมารภัจจ์ เป็นครูแพทย์แผนไทยท่านหนึ่ง ปัจจุบันชาวอินเดียและชาวไทยยกย่องหมอชีวกะโกมารภัจจ์ เป็นผู้โอบอุ้มการแพทย์แผนโบราณ ทั้งยังมีบทบาทหลักในพิธีกรรมทั้งหลายที่เกี่ยวข้องกับการแพทย์แผนไทย จนการแพทย์แผนไทยเจริญรุ่งเรืองไม่แพ้การแพทย์แผนปัจจุบันได้ในระดับหนึ่ง ขออนุโมทนาสาธุเจ้าค่ะ สาธุ สาธุ สาธุ